ชนแสงคนเดียวไม่พอของนายของพี่สาดันเรียนจบทายาทประจำรายการเกิดเป็นนักร้องเหมือนตัวเองในอดีตด้วยยุคนี้จะไปส่งหลานสาวขึ้นเวทีประกวดรายการ
ครับ เอ๊ะ ทำไมลูก ทำไมลูก เหรอ
Singing Kids คุณหนูรักด้วยตัวเองเออไม่เป็นนักร้องคิดว่าเจ๊ของยังใครแม่ไปแอบซุกลูกเมียไว้นะคะ
ครับ โอ้โห อืม โอ้ย
เพราะคุณแม่ของผู้
เออ เออ
นางมาแอบที่ปุ้ยผู้หญิงถึงผู้หญิงเลยเข้าใจเป็นอย่างดีว่าถ้าลูกเจ็บป่วยคนเป็นแม่จะทุกข์
จะพูดได้เร็วนะเนี่ย ขนาดสามเดือนมันยัง
เออ
ขนาดนี้แล้ว
ขนาดไหนเมื่อวานเลยจับมือกันมาร่วมปฏิบัติภารกิจจำหน่ายต้นโฮยาหัวใจในงานเปิดตัวโครงการหนึ่งใจรักเพื่อหนึ่งใจน้องเพื่อนำรายได้โดยไม่หักค่าใช้จ่ายไปช่วยเหลือเด็กป่วยโรคหัวใจเรื่องราวการผ่าตัดดูค่ะ
ครับ ครับ เหรอ เหรอ <laughs>
เปรียบเสมือนหัวใจของพวกเรานะคะที่ส่งมอบให้กับน้องๆ
คุณละเป็นอีกหมา
โรคหัวใจตั้งแต่เด็กค่ะแล้วก็ต้องได้รับการผ่าตัด
<laughs> น่ะ <laughs>
ส่วนใหญ่เป็นน้องๆที่พ่อแม่ขาดทุนทรัพย์อะค่ะแต่วันนี้
ครับ เออ
รวมกันเข้าเยอะๆก็เป็นกำลังใจที่แข็งแรง
เหรอ
ได้มีหัวใจใหม่
อืมใช่ใช่ใช่
ที่พองโตขึ้น
ลงไว้ในนี่แบบไว้
ที่มีความสุขที่แข็งแรงยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ
ยูทูบอยู่ไหม
แล้วก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงหัวใจแข็งแรงนะคะขอบคุณใจค่ะ
ครับ อืม
แฟนๆรายการร้อยหกสิบแปดชั่วโมงไปดู Bruce Riders and รุ่งเทพพร้อมคอนเสิร์ตการกุศล
เบื่อเบื่อ ครับ
This Way to Heaven Charity Concert ที่เด็กป่วยด้วยโรคมะเร็งคนไม่เก่งเรื่องเต้นแค่ผู้หญิงคนนี้นะคะคุณตู่ชอบ
ก็ใช่นะสิ อยากเล่นทั้งวันได้ไงล่ะ
แมนเราไม่มีเสียงแมนดิ
แดนซ์แนวดิสโก้ที่ดูดีลงตัวสอนสเต็ปด้วยตัวเองแต่เออดูท่าแล้วสงสัยคุณตู่ต้องให้เวลากับนักเลงคนนี้มากกว่านี้แล้วละค่ะ ไม่ปล่อยให้โรคเรื้อมาทำลายความมั่นใจที่แฟนๆมีให้นานเกินไปค่ะก่อนที่กอล์ฟไมค์รีบออกมาแถลงข่าวคอนเสิร์ตโดยโปสเตอร์กอล์ฟไมค์ National Tour Concert เป็นการใหญ่แถมเพื่อให้เข้ากับคอนเซ็ปต์ทัวร์ทั่วประเทศเต็มรูปแบบทุกภูมิภาคที่กอล์ฟเลยขอโชว์เพลงเพราะเวอร์ชันใหม่ซะเลยค่ะ